เก็บความประทับใจกันได้แล้ว วันนี้บันทึกการแสดงสดเมืองไทยสวยงามบรรเลงโดยแฮมเมอร์
กลับเข้าสู่ Motoring on Air Motoring up Motoring on Air ในช่วง Motoring Update
Motoring on Air เออ
เออก็จะงงชื่อช่วงนิดนึงนะจะเป็นอย่างนี้ตลอดนะเพราะว่ามันจะ
อ่ะ
Motoring Update Motoring on Air เออค่ะคุณผู้ชมคะก็เดี๋ยวจัดรายการมานานแค่ไหนแล้ววะพี่ก็นานนะ
ปีหนึ่งแล้วนะ
ก็นานนะ
อีกอีกเดือนหนึ่งก็จะครบปีแล้วนะจำได้ว่าเราเริ่มวันที่เก้าหรือวันที่เจ็ดกรกฎาคมนี่แหละอีกเดือนเดียวเองนะ
คุณผู้ชมชินการ์ตูนคุณผู้ชมว่าชินการ์ตูนมากเรื่องเนี้ยเอออ่ะมาที่เรื่องของ
เออ
Mazda ดีกว่าหลายคนชอบถามมาว่าเอ๊ะตกลง
ครับ
Mazda สอง Mazda สาม เป็นยังไงดีไหมแล้วถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งหรือเปรียบเทียบกับอ่ะ โตโยต้ายาริสเอ่อหรือว่าจะเป็นแจ๊สหรืออะไรเงี้ยอ่ะอันไหนแบบไหนดีกับกันอะไรยังไง ก็เลยแบบว่าอ่ะเอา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 เขาเปิดตัวมาฝากกัน
นี่ยัง อ่าอ่ะ
เออให้เขามาเปิดตัวก่อน
มีอะไรเปลี่ยนปรับบ้าง
เขาบอกว่าเสริมทัพชุดใหญ่ Mazda สาม ใหม่ หนึ่งจุดหก ลิตร Generation ใหม่ Design Sport ปรับโฉม Mazda สอง ด้วยคือคือเพิ่มออปชันเพิ่มขึ้นมา
จำกัดนะคะ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะที่
ก็ชูอย่าง หนึ่งจุดหก ลิตรเนี่ยอย่างอย่างตัวที่เป็นแฮชแบ็กเนี่ยเขาก็จะเพิ่มเติมตรงนู้นตรงนี้นะคะ
อ่า พันห้า
ก็คือมีซีดานสี่ประตู มีแฮชแบ็กห้าประตู ภายใต้คอนเซปต์ Make Your Mark ปฏิเสธทุกความธรรมดา เขาตั้งเป้าไว้จะทะลุ หกหมื่น คันเลยนะพี่ชีพนะ
อันนี้ก็รวมทุกทุกตัวหกหมื่นคันเนี่ยไม่ใช่เฉพาะมาด้าสองกับมาด้าสาม
ดูพรีเซนเตอร์หน่อยไหมพี่พรีเซนเตอร์
ก็
สองพรีเซนเตอร์ดาราหนุ่มซูเปอร์สตาร์สุดฮอตณเดชน์คูกิมิยะนะคะ เป็นพรีเซนเตอร์ Mazda สอง Elegant ซีดานสี่ประตูและเป้ คนเดิมนะคะ
อืม ครับ
ก็ในรุ่น Sport Hatchback ห้า ประตูนะคะ
คือวันที่เขาเปิดเนี่ยเขาเปิดมาด้าสาม อ่าเครื่องยนต์พันหก
อืม
หน้าตาใหม่แล้วก็มาด้าสองมาด้าสองเนี่ยเป็นปรับออปชั่น
โฉมใหม่
ให้มันดูเก๋ไก๋ขึ้น
เพิ่มเติมขึ้นมา
ครับ
อ่ะ มาดู
มาด้าสอง
Mazda สอง Option กันหน่อยว่าเป็นยังไงนะคะ ก็มีการปรับเพิ่มอุปกรณ์มาตรฐานหลากหลายรายการเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถนะคะ เรื่องของดีไซน์ทั้งภายนอกภายในนะคะ อุปกรณ์เพิ่มเติมที่ให้ความโดดเด่น ไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ แบบ สี่ beam โปรเจคเตอร์ล้ออลลอยสปอร์ตลายใหม่ สิบหก นิ้ว ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง มาตรวัดดีไซน์ดำสปอร์ต เบาะและแผงประตูหุ้มหนัง เบาะผ้าลายใหม่ วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม ตกแต่งด้วยสีดำ Piano Black นะคะ แผงสวิตช์ควบคุมที่พวงมาลัยดีไซน์ใหม่ช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ เฉดสีใหม่ค่ะ สีฟ้า Aquatic Blue Aquatic Blue นะคะ สีขาว Orchid White ค่ะ มี Sport Hatchback ห้า ประตู และ Elegant Sedan สี่ ประตูนะคะ มาพร้อมระบบรักษาความปลอดภัยรอบคัน ทั้งถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบเบรกนะคะ โฟร์ ดับเบิลยู เอ บี เอส นะคะ แล้วก็ระบบกระจายแรงเบรกนะคะ อี ดี อี บี ดี ในทุกรุ่น
ราคาก็
ราคาราคาเริ่มต้นนะคะ
เริ่มต้น ตัวตัวแฮชแบ็ก
สิบสิบห้า นิ้วนะคะ ตัวแฮชแบ็กอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะคะ
สูงสุดเท่าไหร่เอ่ย
สูงสุดนะคะ Max Sport ล้ออลลอย สิบหก นิ้วนะคะ อันนี้อยู่ที่ เจ็ดแสนห้าพัน บาท
อืม
ก็
แล้วส่วนตัวสี่ประตู
ส่วนสี่ประตูซีดานนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น เหมือนกันนะคะ แล้วก็ ถัดมา หกแสนสี่หมื่นหกพัน แล้วก็ถัดมาราคาเท่ากันเลยค่ะ ทั้งสอง ทั้งสองตัว เจ็ดแสนห้าพัน ทั้งแฮชแบ็กทั้งซีดานราคาเท่ากันนะคะ
ก็เป็นการปรับให้เป็นธรรมดาก็คงไม่ได้เรียกว่าใหม่อะไรเป็นแต่งๆเขาเรียกว่า
แต่งแต่งหน้าทาปากเนี่ยคะ
จะไปเรียก minor change ก็ไม่ใช่เขาเรียกเป็นเวอร์ชั่นประจำปีแล้วกัน
เวอร์ชันเวอร์ชัน
อ่าก็เปลี่ยนปรับอะไรลูกค้าอยากได้อะไรก็ใส่ไปตามที่ลูกค้าอยากได้ในลูกที่เห็นว่าเป็นต้นทุนหรือว่าลูกค้าไม่ได้ใช้มากก็ถอดออกไปจะได้คุมราคาได้
ใส่แม็กเมิก อ่า ค่ะ อ่า
ซึ่งก็มีเสียงกันแน่กันแหนว่า
ค่ะ
ถ้าเทียบกับรุ่นก่อนดูไม่ค่อยแบบรุ่นที่แล้วนะออปชั่นไม่ค่อย
เยอะกว่าเหรอ
ไม่ค่อยเต็มจัดเต็มเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ไม่ไม่เต็มเท่าอืม
แต่เขาก็บอกว่าเขาจัดมาที่ใช้งานจริงๆจำเป็นจริงๆแล้วเลยเขาก็บอกว่าเขาเป็น
อืม
best สุด top top สุดออปชั่นเออเขาก็ว่าของเขาอย่างนี้นะฮะ
ท็อปสุดในเรื่องออปชันอยู่แล้ว คือคนคนชอบ Mazda นี่จะเป็นคนชอบออปชันนะเพราะว่าแบบลูกเล่นเขาเยอะ
อืม ฮะ ใช่
ส่วนใหญ่คนที่ซื้อ Mazda ก็จะบอก
ครับ
บอกแบบนี้
ครับแต่ตัวไฮไลท์จริงๆเนี่ยของการเปิดครั้งนี้ก็คือ Mazda สามเครื่องยนต์
ค่ะ หนึ่งจุดหก
หนึ่งพันหกร้อย
อ่า ที่พี่บอก
จริงๆเนี่ยโฉมใหม่ของ Mazda สาม หนึ่งพันหกร้อยเนี่ยจริงๆก็หน้าตาเดียวกับตัว
ค่ะ
สอง ลิตร ซึ่งเปิดไปเมื่อปีที่แล้ว หน้าตาเดียวกันนะฮะเพียงแต่แค่ตัวตัว หนึ่งพันหกร้อยเนี่ยเขาไม่ได้ปรับโฉมเป็นโฉมใหม่นะเพิ่งมาปรับก็คือ เมื่อสัปดาห์ก่อนก็คือหน้าตาอย่างนี้คันสีแดงสีแดงกับสีเทาหรือเปล่าสีเทาหรือสีดำนะ ก็หน้าตาอย่างเงี้ยเหมือน สอง ลิตรที่วิ่งกันทั้งปีตัว สอง ลิตรเนี่ยเป็นตัวที่เขาประสบความสำเร็จมากยอดขายสูงสุดเลย สำหรับในกลุ่ม สอง ลิตรของกลุ่มไอ้ Compact Car นี่นะ ตัวนี้เขาเลยวาดหวังว่าตัวนี้ก็น่าจะผลักดันยอดให้เขาได้พอสมควร หนึ่งพันหกร้อย เล็กลง ออปชันเนี่ยก็ถือว่า เทียบกับตัวเดิมนะให้มาเยอะ
ค่ะ
ให้มาเยอะกว่าเดิมมากแล้วก็ก็คือแทบว่ายกมาจากตัว สอง ลิตรแล้วมาใส่ สมมุติอย่างตัว เบาะนั่ง แบบ Sport Bucket Seat หน้าจอแสดงข้อมูลขับขี่ เอ็ม ไอ ดี ซึ่งก็จะแสดงเนาะอัตราสิ้นเปลืองอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็พร้อมปุ่มควบคุมที่พวงมาลัยระบบอากาศในอัตโนมัติแยกซ้ายขวา ไฟหน้าในแบบโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอก diffuser แล้วก็ล้ออลอย สิบหก นิ้วเนี่ยก็ใส่เข้ามาก็ไม่ต่างจากตัว สอง ลิตรให้มาเยอะ สิ่งที่จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ Mazda สามเนี่ยตัว หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยคือใช้ระบบบังคับเลี้ยวเหมือนกับตัว สอง ลิตร เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่เดิมเนี่ยจะรู้สึกว่าอืดๆเนิดๆหน่อย ตัวนี้นี่จะง่ายขึ้น
อืม
พอง่ายขึ้นเบาขึ้นอะไรเนี่ยก็ทำให้ ไม่ค่อยกินน้ำมัน
อืม
ช่วยประหยัดน้ำมัน ซึ่งคนอาจจะบ่นว่า <laughs> Mazda สามตัว หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยอืด
เออ
อ่ากินน้ำมัน
ไม่ค่อยเฟี้ยวฟ้าวอืม
อ่า ก็โอเคว่า
ค่ะ
ก็คงต้อง Mazda สามพันหกร้อยเนี่ยคือขายดีไซน์จริงๆนะเขาก็ยอมรับว่าขายดีไซน์จริงๆขายดีไซน์ขายออปชั่น
ค่ะ ค่ะ
ส่วนความแบบ แบบปื๊ดป๊าดเนี่ยสู้พันสองพันไม่ได้ใครชอบตัวนี้ซื้อ สองพัน ไปซะ ตัวนี้ก็
อ่า
ส่วนคนที่ชอบดีไซน์ก็ซื้อพันหกร้อยอาจจะไม่ปูดป๊าดมาก พอไปได้ขับสบายๆ
ค่ะ อืม แล้วก็ประหยัดน้ำมันแทน
ก็ไม่พันหกเดิมก็ไม่ได้ประหยัดนะเป็นจุดบอดเขาก็เลยมาปรับตรงบังคับเลี้ยวตรงอะไรส่วนจะให้ประหยัดขึ้นมากคงไม่ได้มากเขาก็ทำได้เท่าที่ทำแหละ
เอาเหรอ
อ่ะ
คืออย่างน้อยก็ประหยัดกับสองพันปะพี่
อ่ะประหยัด
เออ
แต่เขาบอก
<laughs> ประหยัดกับสองพันปะ
อ่า
คือหมายถึงว่าเออก็จ่ายเงินน้อยหน่อยอะไรอย่างงี้คืออยากได้
อ่าครับผม
option นี้แบบนี้ก็
ใช่ พูดถึงเรื่องราคาก็อย่างที่บอกราคาเนี่ย
จ่ายเงินน้อยหน่อย ยังไงอะพี่ยังไง
จุดขายเขาเลยอ่าเดี๋ยวพูดถึงเครื่องก่อน เครื่องพันหกนะสิบหก
อ่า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 ฮะ
วาล์ว อ่าแรงแรงม้าเนี่ยก็ร้อยห้าแรงม้าเท่าเดิมแหละ แรงบิดก็ร้อยสี่สิบสี่
อืม
เกียร์อัตโนมัติสี่
อืม
speed ซึ่งคนก็ถามว่าสี่ speed คุณชาวบ้านก็ไปห้า speed ไปหก speed กันหมดแล้วเออเขาบอกก็
ทำมายังสี่อยู่ ก็ก็แค่นี้ก็พอแล้วเหอะ
ก็พอรับได้เออก็เป็นที่มันไม่ได้น่าเกลียดอะไร
เออ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาเขาเนี่ยเขาเปิดที่ อ่า เปิดมาคือพันหกเนี่ยมีทั้งแบบห้าประตูและสี่ประตูนะ
อืม
เปิดออกมาเนี่ย เจ็ดแสนห้า ซึ่งเจ็ดแสนห้าเนี่ยถ้าเทียบกับตัวเดิมเนี่ยในออปชันที่มากขึ้นเทียบกับตัวเดิมของพันหกนะ
ค่ะ
ราคาเท่าเดิม ไม่ได้สูงขึ้นไม่ได้ปรับหรือลงเท่าเดิม
อืม
ส่วนตัวท็อปเนี่ย ราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน
ไว้มีสลูปด้วยเหรอพี่
มีมีมีไอ้มาด้าเขามีอยู่แล้ว แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน
อืม
ปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ซึ่งก็ไม่ได้ถือว่ามากกับออปชันที่ให้มา แต่ที่น่าสนใจเนี่ยกลยุทธ์ของของ
ค่ะ
Mazda เนี่ยก็คือรุ่นขายหลักๆเนี่ยอย่างตัว
ค่ะ
ตัวกลางเนี่ย ตัวพันหกราคาแปดแสนสองหมื่นห้าพัน
พันหกแปดแสนสองหมื่นห้า
เนี่ยถ้าเทียบกับตัวเดิมแต่ว่าออปชันเพิ่มขึ้นเยอะเนี่ย
ค่ะ อ่าฮะ
ราคาลงนะ
โอ้คือลดราคาลงเหรอ
ฮะราคาลง
อืมนี่ชมหน้า
ราคาลง ห้าพัน บาท
ค่ะ ราคาลงห้าพันบาท
<laughs> คือไม่ได้ปรับเพิ่มแถมยังลง ห้าพัน บาท อาจจะไม่ได้เยอะแต่ว่าออปชันให้มาเยอะเพราะ
ก็ยังถือว่าลง
ก็แสดงว่าตัวขายหลักเนี่ยราคาลง
เดี๋ยวให้ดูภายใน
ครับ
ค่ะ
อืมอันนี้คือ
นี่ภายใน
Mazda สาม อ่า
ค่ะ
การตั้งราคาอย่างเงี้ยถ้าเราสังเกต Civic โฉมใหม่ซึ่งเพิ่งเปิดตัวไป
อ่าฮะ
เมื่อเดือนที่แล้ว
ค่ะ
ตั้งราคาคล้ายๆกันนะ
อืม
ลักษณะของ Civic เนี่ย Civic โฉมใหม่เนี่ยจะเห็นว่า
ค่ะ
ตัวท็อปเนี่ยแม้จะปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นแปดพัน เนี่ยแต่ออปชันให้มาเนี่ยเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ย หนึ่งหมื่นแปดพัน
อืม
เนี่ยคุ้มค่ากับออปชันที่ได้มา
ดึงเหมือนแบบอืมให้นู่นให้นี่
ไม่ว่าจะเป็นโอ้โหพวกปรับ ทิศทางแปดเอ่อปรับเบาะเนี่ย แปดทิศทางพวงมาลัยแบบ multifunction หรืออะไรต่างๆเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่สามารถรองรับ
ค่ะ
อี แปดห้า ได้
อืม
อะไรต่างๆเนี่ย ราคา หมื่นแปดพัน เนี่ยก็ถือว่าปรับขึ้นไม่เยอะถ้าเทียบกับออปชันที่ได้แต่ที่สำคัญเนี่ยคือตัวขายของ Civic โฉมใหม่เนี่ย
ค่ะ
ในตัว หนึ่งจุดแปด เอส เกียร์อัตโนมัติเนี่ยออปชันนอกจากได้มาเต็มแล้วเนี่ยราคา แปดจุดสองแปด แสนบาทเนี่ย ปรับลดลงกว่าหมื่นบาทเลยนะถ้าเทียบกับตัวเดิม
อืม
จะเหมือนกับ Mazda ตัวขายดีราคาลง
ขายดีราคาลง
เออเนี่ยเราต้องมาดูแต่ละตัว
คือตัวขายหลักๆอ่ะเขาเขาเขาดำราคา
ใช่แต่ว่าตัวท็อปเนี่ยถึงแม้ราคาจะเพิ่มขึ้นแต่ถ้าเทียบออปชันเนี่ยก็ถือว่าคุ้มจะคล้ายๆกันเลยสองยี่ห้อ
ลงมาให้ ค่ะ อ่าเพราะว่า ให้เต็ม
ใช่เหมือนกับอ่า Ford Focus
ค่ะ
ซึ่งก็คงเห็นหลายครั้งแล้ว
ให้ ระบบนู่นนี่อู้ถอยจอด
เออมีระ ระระบบถอยจงถอยจอดโอเคว่าราคาเนี่ยราคาท็อปเนี่ยล้าน
ค่ะ ล้าน กว่านิดๆนะ
ล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน
อ่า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 
แต่ถ้าคือถ้าเทียบกับตัวเดิมเนี่ยขึ้นหลายหมื่นแต่ถ้าเทียบกับออปชันที่ให้มานี่ใส่เข้ามาเนี่ยโอ้ทั้งระบบสั่งด้วยเสียง
อืม ออปชันที่ใส่เข้าไปเนี่ย ปกติมันต้องไปอยู่ในรถแพง
ใช่รถหรูระบบสั่งด้วยเสียงระบบถอยจอดอัตโนมัติเนี่ย
ๆค่ะ ค่ะ
หรือแม้แต่ระบบเบรกอัตโนมัติเบรกความเร็วต่ำเนี่ย
อ่า ค่ะ
ก็ถือว่าคุ้มอ่ะ
ก็เอาเป็นว่ารถรถรุ่น
รถใหม่ที่เปิดตัว
แบบเนี้ยแบบเนี้ยเปิดตัวแบบเดียวกันนะอ่ะ Civic
อ่ากลุ่มเนี้ยทั้ง Civic
Mazda สามไม่มี
Mazda สามหรืออ่า Focus Ford Focus
อ่า
พวกเนี้ยลักษณะคล้ายๆ
แล้ว Ford Focus ก็จะ
กันคือออปชันเพิ่มขึ้นราคาเนี่ยตัวขายหลักอาจจะลดลง
ใช่ ค่ะ ค่ะ ก็แสดงว่าเขาทำการสำรวจมาแล้วนี่ว่าจริงๆแล้วคนชอบออปชั่นชอบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบดึงมาแข่งกัน
แต่ แต่อย่างอย่าง อย่าง Honda เนี่ยที่ทำไมต้องราคาสามารถทำราคาได้แบบน่าสนใจเนี่ยเพราะว่าเขาน้ำมัน อี แปดห้า เนี่ยเขาได้เขาไปใช้สิทธิ์ตรงนี้
อ่า
ทำให้ภาษีลดลงมาอีก สามเปอร์เซ็นต์ จากภาษีเดิมเพราะฉะนั้นราคาเขาเลยไม่กระโดดมากแถมยังลดลงอีกในตัวขายหลักนะผมพูดหมายถึงตัวกลางๆตัวที่คนซื้อเยอะๆลูกค้า
ค่ะ อืม เขาก็สามารถทำราคาได้นะคะ
ใช่ เขาก็ใช้ช่องโหว่ตรงนี้มาทำให้ลูกค้าได้ประโยชน์สูงสุดว่างั้นเถอะ
ค่ะ อ่ะก็กระตุ้นยอดขายให้กับตัวเขาด้วย
นี่ก็สามสี่ตัวใหม่สำหรับกลุ่ม
ค่ะ
Compact Car ที่เปิดตัวช่วงเดือนนี้
ค่ะ อืม
ก็แต่ว่ายังมีอีกยี่ห้อหนึ่งจับตานะ
ค่ะ
Nissan Sylphy ซึ่งตัวนี้ในแวดในวงการเนี่ยกำลังพูดถึงมาก มีความสวยงามอะไรก็แต่ว่ารายละเอียดเนี่ย
เดี๋ยวนี้ต้องรอดู
ยังไม่เปิดเผย ซึ่งนะฮะนี่คือตัวเนี้ยเปิดตัวที่จีน
ค่ะ
ในงาน China Auto Show เมื่อเดือนก่อน หน้าตาประมาณนี้แหละฮะตัวนี้จะมาแทนนิสสันทีด้าราทิโอซึ่งปลดระวางไปเมื่อปลายปีที่แล้ว
อืม ค่ะ
เครื่องยนต์ก็ หนึ่งพันแปดร้อย กับ หนึ่งพันหกร้อย ที่จะมาขายในไทย ชื่อเนี่ยคือยังไม่ชัดเจนแต่ตามรายงานแหล่งข่าวเนี่ยก็น่าใช้ชื่อนี้ซิลฟี่จะเห็นว่า
ค่ะ
เหมือน อะไรนะอเมล่า
อ่า
ขยายร่างขึ้นมาหรือ
ค่ะ
จะเห็นหรือถ้าตัวนิสสันเทียน่าโฉมใหม่ที่จะเปิดตัวปีหน้าเนี่ยก็จะหน้าตาประมาณนี้
ค่ะก็จะคล้ายๆอย่างนี้ค่ะ
ครับ ลักษณะ ไฟหน้าเนี่ยจะเป็น L shape เนี่ยเขาเรียก L shape
ค่ะ
กระจังหน้า เห็นไหม
ค่ะ
ตัวเขาเรียกคางหมูหรือเปล่าที่เป็นแบบนี้ ก็จะประมาณนี้อาร์ติมาหรืออาเมล่าก็กระจังหน้า
อ่า
แบบนี้
ค่ะ
มันเหมือนแบบเป็นบล็อกของเขามาเลยขยายร่าง
เป็นสไตล์ของเขาแล้วล่ะ ขยายร่างเพิ่ม
อ่า
เพิ่มใหญ่หรือว่าเล็กลงก็เท่านั้นเอง
ตัวนี้จะมาประมาณไตรมาสสามครับก็
ค่ะ ติดตามกันนะคะ
ครับติดตามกัน
อันนี้สำหรับนิสสันนะคะ ตระกูลนิสสัน
นิสสันซิลฟี่
ถัดมา เราจะมาโปรตอนกันใช่ไหมพี่
อ่ะ ต่อตอนนี้เรามาดูกลุ่มรถเก๋งรถยนต์นั่งสี่ประตูห้าประตูเราก็มาดูรถอเนกประสงค์แบบใครที่เป็นครอบครัวรถครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งในเมืองไทยก็ ถ้ารถครอบครัว เอ็ม พี วี เนี่ยเราจะนึกถึงรถราคาหลักอ่า หลักเกินล้านแบบหลายล้านเลยแหละเรานึกถึง
ล้าน หลายสองสามล้านเนี่ย
ใช่แต่จริงๆเนี่ยมีรถอเนกประสงค์กลุ่มนี้ในราคาไม่ถึงล้านเนี่ยมีหลายตัวเหมือนกันนะ
อืม ค่ะ
อย่างตัวนี้โฉมใหม่ของ
โปรตอน
Proton Exora
ค่ะ อ่ะขอดู
เปิดตัวไปเมื่อ สัปดาห์ก่อน
ค่ะ
อันนี้ผู้บริหารของ โปรตอนที่มาเลเซีย มาเปิดตัวครั้งนี้ ตัวนี้นี่ ก็ไม่ได้ถึงกับเป็น model change นะฮะถ้าดูแล้วเนี่ยแต่ว่าเปลี่ยนพอสมควรในเรื่องของหน้าตา อันนี้ไม่รู้ว่า ไอการตีกองชัยเนี่ยผมไม่รู้แต่เดิมเนี่ยจะใช้รถญี่ปุ่นนะ
อ่า
ตอนนี้ผมเห็นทุกไม่ว่าจะเป็น
เอ้ยนี่ก็ค่ายหนงค่ายไหน
<laughs> มาลงมาเลรถจงรถจีนรถโอ้โหตีกองชัยอ่ะก็เขาเรียกเอาเอาเลิกเอาชัยอ่า
มัน เอาเลิกเอาชัยนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิด ดูหน้าตาเลย
มันอยู่ที่คนจัดอีเวนต์ค่ะพี่
กระจังหน้าก็ไม่มีเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนมาก
อ่ะ
ที่เห็นชัดเนี่ยเห็นไหมฮะชายกันชน
อืม
ชายกันชนนี่เปลี่ยน สวยงามทีเดียว
ค่ะ
ฮะชายกันชน มี detail หลักๆอะไรบ้าง
The New Exora นะคะ หรือว่า Exora ปรับโฉมใหม่นะคะ ก็สเกิร์ต ตกแต่งด้านข้าง ล้ออลลอยนะคะ สิบหก นิ้ว ไฟหน้าสปอร์ต ไฟท้ายนะคะ แบบรมดำนะคะ กระจกมองข้างปรับด้วยไฟฟ้า ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ไฟตัดหมอก คิ้วโครเมียมนะคะ ตกแต่งกระจังหน้ากันชนหน้า แล้วก็หลังนั้นดีไซน์ใหม่สไตล์สปอร์ตด้วย ห้องโดยสารพี่ชีพขาภายในเนี่ยออกแบบเป็นพิเศษ หรูหราเบาะหนัง two-tone ลายใหม่ ตามหลักสรีรศาสตร์นะคะ แผงประตูด้านข้าง พนักวางแขนแถวที่หนึ่งและสองแบบพับได้ อุปกรณ์ให้ความบันเทิงค่ะ วิทยุ ซี ดี แบบหนึ่งแผ่น เล่นไฟล์ เอ็ม พี สาม ดับเบิลยู เอ็ม เอ นะคะ พร้อมสวิตช์ควบคุมเสียงที่พวงมาลัย
อืม
นอกนี้นะคะ นอกจากนี้ก็มีอุปกรณ์มาตรฐานถุงลมนิรภัยคู่หน้าเข็มขัดนิรภัยดึงกลับอัตโนมัตินะคะ กระจกไฟฟ้าเบาะคนขับปรับสูงต่ำได้กระจกปรับอากาศชุดชุดปรับแรงลมด้านส่วนหลังนะคะลมช่องลมสำหรับที่นั่งแถวที่สองและสามรวมอุปกรณ์ให้ความบันเทิงทั้งเครื่องเล่น ดี วี ดี จอ แอล ซี ดี แบบจอสัมผัสนะคะ เอส ดี เอ็ม เอ็ม ซี นะคะ แล้วก็ ยู เอส บี port เพิ่มอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยด้วยกล้องมองภาพพร้อมจอแสดงผลในกระจกมองหลัง สัญญาณเตือนระยะถอยหลังค่ะ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะคะ Cruise Control System ช่วงล่างมาตรฐานแน่นอนสมรรถนะทรงตัวนะคะ ระบบความปลอดภัยสูงสุดเบรก เอ บี เอส กระจายแรงเบรกอัตโนมัตินะคะ ควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ ก็
ด้วย
หยุดปลอดภัยแน่นอน
อ่า อ่า สำหรับตัว Exora เนี่ยนอกจากเรื่องของ
ค่ะ
รูปลักษณ์ภายนงภายในใส่อุปกรณ์เข้าไปอย่าง
อืม ค่ะ
มากขึ้นแล้วเนี่ย
ค่ะ
เครื่องยนต์ เป็นเครื่องยนต์ใหม่
อ๋อ เครื่องยนต์เขาเป็นเครื่องยนต์ใหม่
ฮะที่เอามาใส่ในตัวนี้เดิมเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า
คือ
เอ๊ะเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ตัวตัวรหัสเดิมหรือตัว
อืม
ซี พี เอส เนี่ย
ค่ะ
มันแบกน้ำหนักไปหรือเปล่ารู้สึกอืดรู้สึกรู้สึกเอ่อ
อ่าฮะ
อืดไปหน่อยหรืออะไรเงี้ย
ค่ะ
แรงบิดค่อนข้างต่ำ
ค่ะ
เอ่อไม่ค่อย ลาก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชีพ อย่าลืมนะคุณผู้ชมคำถามนะ อยู่แถวแถวข่าวนี้นะคะอย่าลืม
อ่า
อย่าลืม
ก็
อ่ะ
ฟังเลยว่าตัวใหม่เนี่ยเข้ามาแก้จุดอ่อนตรงนี้แหละ
ค่ะ
โดยวางเครื่องยนต์ใหม่ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หรือ หนึ่งจุดหก
ค่ะ
ลิตรที่เราชอบพูดกันเนี่ยเครื่องยนต์หนึ่งพันหกร้อย
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย เนี่ย
ค่ะ
เป็นรหัสใหม่ก็คือรหัส Campro ซี อี เอฟ เอ้ย Campro ซี เอฟ อี เดี๋ยว
เดี๋ยวคุณผู้ชมผิดผิดถูกถูกอ่ะ
เดี๋ยวฟังผิดเลยอ่าเอาใหม่คือรหัส Campro ซี เอฟ อี ก็มาจากคำว่า Campro Charge Fuel
ค่ะ
Efficiency
ค่ะ
ครับผม
รหัสก็คือแคมโปรเนี่ยแหละแคมโปรซี
Campro ซี เอฟอีตัวเดิมเนี่ย
เอฟอี
Campro ซี พี เอส
อ๋อ แล้วเขาเปลี่ยนใหม่เป็นเอ่อแคมโปรซี
เครื่องยนต์ใหม่
เอฟ อี
ใช่ ครับผมก็เป็นแบบสี่สูบแถวเรียง
อ๋อ โอเค
ดี โอ เอส ซี สิบหก วาล์ว เทอร์โบชาร์จและอินเตอร์คูลเลอร์
ค่ะ อืม
คือเดิมเนี่ยไม่มีเทอร์โบไม่มีตัวนี้เครื่องยนต์ก็เลยจะต่ำเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแรงม้าแต่ตัวเครื่องยนต์ใหม่เนี่ยให้กำลังสูงสุดหนึ่งร้อยสามสิบแปดแรงม้าที่
ค่ะ ค่ะ
ห้าพัน รอบ
ค่ะ
แรงบุดแรงบิดเนี่ย <laughs> โทษทีครับ
แรงบุญ
แรงบิดเนี่ยสูงสุดสองร้อยห้า
อ่ะพี่ พี่ชีพไม่น่าติดหนูไปเลย
นิวตันเมตร
ค่ะ
แรงบิดสูงสุด สองร้อยห้า นิวตันเมตร
ค่ะ
ที่ สองพัน ถึง สี่พันห้าร้อย รอบ
อืม
อ่าก็คือสมรรถนะนี่เทียบเท่าตัว สอง ลิตรว่างั้นเถอะ
ว่า
ครับส่งกำลังด้วยเกียร์ ซี วี ที
ค่ะ
ซึ่งเครื่องยนต์ใหม่เนี่ยจะเห็นว่าแรงม้าเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบแปด แรงม้าเดิมเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้า
อืม
แสดงว่าสูงขึ้นหลายตัวเหมือนกัน
ค่ะ
ครับผมแรงบิดก็สูงขึ้นนะ สองร้อยห้า นิวตันเมตร เดิมเนี่ยแค่หนึ่งร้อยห้าสิบ
อืม อืม
จากหนึ่งร้อยห้าสิบเป็น สองร้อยห้า
ค่ะพี่
ก็สูงขึ้นพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงมั่นใจได้ว่า
อืม
แบกน้ำหนักแบกตัวถังแม้แต่คนเข้าไปนั่งเจ็ดคนเต็มที่ทั้งครอบครัวก็
ก็อยู่ได้ รถ Family ครอบครัวพี่
วิ่งป๋อได้สบาย นี่ก็คือการลดจุดอ่อนแต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ย
แล้วราคา เครื่องยนต์ก็โอเค
เครื่องยนต์นี้เนี่ยวางเฉพาะตัวท็อป
อ๋อโอเค
แต่ตัวล่างคือตัว baseline กับตัว medium line เนี่ยยังใช้เครื่องยนต์เดิม
ค่ะ ค่ะ อืม
เครื่องยนต์เดิมตัวเนี่ยหน้าตาเปลี่ยนก็ปรับขึ้นนิดหน่อยราคาอยู่ที่
ค่ะ
หกแสนหกหมื่นสี่พัน
สี่พันค่ะ
บาท
อันนี้สำหรับแมนนวล
ถึงถึงสูงสุด เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คือตัว
อ่า
medium นะสูงสุด
ถึงมีเดียมนะคะ
แต่ตัว highline ตัวที่ใส่เครื่องยนต์ใหม่เนี่ยเครื่องยนต์รหัส Campro ซี
ไฮไลน์ ค่ะ
เอฟ อี เนี่ย
ค่ะ
ราคา แปดหมื่น
เจ็ดพัน
เอ้ยแปดแสนเจ็ดพันเอ้ยเจ็ดหมื่น
แปดแสนเจ็ดแปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
ครับผม
นะพี่กับหนูรวมกันก็
ก็ขึ้นประมาณ สองสาม หมื่นได้มั้ง
งงนะ
อ่า
เออ พี่คะ แล้วอย่างนี้ไอ้เจ้ารหัสแคมโป ซี เอฟ อี เนี่ยที่มันเป็นเครื่องยนต์ใหม่ หนึ่งจุดหก ลิตรเนี่ย คือมันดีไงอะพี่
ก็อย่างที่บอกก็คือว่าแรงม้าเพิ่มขึ้น
แรงม้าเพิ่มขึ้นแรงบิดเพิ่มขึ้น
แรงบิดขึ้นเพราะฉะนั้นในการฉุดต่างๆเนี่ย
คือหมายถึงว่าเจ้ารุ่นที่มันเป็นเนี่ย Highline Auto เนี่ยมันก็สามารถที่จะแบบส่งกำลังได้ดีขึ้นขับได้
อ่าใช่ใช่
ไปได้ดีขึ้น
คือเดิมเนี่ยคนอาจจะรู้สึกว่าเพราะต้อง
อืดๆอะไรเงี้ยค่ะ
ฮะเอ๊ะมันตัวถังต้องยอมว่าตัวถังเขาใหญ่เครื่องพันหกแต่ตัวถังเขานี่เท่าใหญ่กว่าอินโนวาเลยนะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
คือใหญ่แต่ไม่ได้ใหญ่กว่าเยอะใหญ่กว่านิดนึง
ค่ะ
อินโนวาเครื่องสองลิตรเนี่ยก็ตัวถังประมาณนี้
อืม
แต่เขาก็เครื่องพันหก พันหกเนี่ยแค่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแรงม้า
อืม
แรงบิดก็แค่หนึ่งร้อยห้าสิบ
อื
แต่ตัวนี้แรงบิดสูงขึ้นเป็นสองร้อยห้าเพราะฉะนั้นเนี่ย
ม ค่ะ ก็จะได้ขับสบายขึ้นไปได้ดั่งใจมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
อืมครับ อ่าแรงใจมากขึ้นแต่ถ้าเกิดแต่ก็ต้องยอมรับกับค่าตัวที่สูงขึ้นแปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
อ่าฮะ
บาท
โอเคค่ะ
อ่าอันนี้ก็
อันนี้คือเรื่องราวของโปรตอน
โปรตอนซึ่ง
นะคะ
การที่โปรตอนออกมาตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
โปรตอนเนี่ยจำได้ไหมตอนเขาเปิดครั้งแรกเมื่อสักสองปีก่อนเปิดพร้อมกับฟรีด
ค่ะ อืม
ฟรีดนี่ทุกคนโอ้ยฮือฮา
อืม
มาขายแน่ทุกคนแต่ทุกคนรู้นะฟรีดเนี่ยใช้เครื่องยนต์กับใช้ใช้พื้นฐานทุกอย่างเนี่ยแจ๊สแต่ทำโครงสร้างตัวถังเนี่ยให้เป็นลักษณะนี้เป็นรถอเนกประสงค์สามแถวเจ็ดที่นั่งเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ทำแล้วแต่มีแล้วเขาเด่นตรงที่ว่าเขาประตูเขาจะเลื่อนเลื่อนแบบเหมือนรถหรูเลยอะเลื่อนสไลด์ยิ่งตัวท็อปอัตโนมัติเลย
อืม ค่ะ
แต่ปรากฏว่าเปิดราคาออกมาโอ้โห เริ่มต้นเนี่ย แปดแสนเก้าหมื่นสี่พัน ตัวสูงสุดตัวบานสไลด์ไฟฟ้าเนี่ยหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นสี่พัน
อืม ค่ะ โอ
ซึ่ง้มันเท่ากับโอ้โหซื้อ Hyundai เอช วัน ราคาล้านกว่าเกือบได้อะ
ค่ะ อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะ Hyundai ก็ล้านต้นๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวนี้เครื่องพันห้าเพราะฉะนั้นทำคนก็ส่ายหัวเลยคนก็เลยหันเพราะหลายหลายคนเหมือนกันหันไป
ฟรีด อ่า มาโปรตอน
Proton Exora เพราะโปรตอนเล่นเปิดมาที่หกแสนกว่า
ค่ะ
เปิดปลายจบตัวท็อปเนี่ยแปดแสนต้นๆแต่เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
Honda ก็เลยไม่ไหวขายไม่ค่อยออกช่วงนี้จะเห็นป้ายแดงฟรีดเยอะมาก
อืม ค่ะ
เพราะว่าเมื่อต้นปีเมื่อสักสองสามเดือนน่ะ Honda Freed เนี่ยได้ปรับราคาลงมาปรับลงมาอยู่ที่
ค่ะ
แปดแสนสองหมื่น เริ่มต้นนะจากเดิมเนี่ย
ค่ะ
แปดแสนเก้าหมื่นสี่พัน
ค่ะ
ปรับลงมา แปดแสนสองหมื่น
อื
ก็ลงมาไม่เยอะแต่ตัวที่ฮือฮากันเนี่ยล้านเจ็ดแสนเอ้ยล้านเจ็ดหมื่นสี่พันเนี่ยลงมาเหลือ
ม ค่ะล้านเจ็ดหมื่นสี่
เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ก็ประมาณ เก้าแสนสี่หมื่น
อื
ลงมากี่
ม
ลงมาเป็นแสนน่ะ
โอ้เยอะนะลงมาเป็นแสนนะ
ลงมาเป็นแสนน่ะแสนกว่าเพราะฉะนั้นถึงเห็นตัวนี้วิ่งป้ายแดงเยอะนี่ก็คือเป็นการแก้เกมในตลาด
ค่ะ ของ Honda Freed
ของ Honda Freed ถึงแม้ตัวถังอาจจะเล็กกว่าแต่ว่าเครื่องยนต์ก็ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย ไล่กันแถมหรูหราออปชั่นจัดเต็ม
Honda Freed เครื่องพันห้าเข้ารถคันแรกไหมพี่
ไม่เข้าเพราะว่านำเข้าจากอินโด
อ๋อ เออใช่เป็นรถนำเข้านะคะ
ครับ แต่ถ้าใครชอบตัวถังใหญ่แบรนด์ดังก็อย่างที่บอก Innova
Innova
ราคาเครื่องยนต์สองลิตรเครื่องยนต์เบนซินสองลิตรหนึ่งร้อยสามสิบหกแรงม้า
ค่ะ
ตัวนี้ก็ใช้พื้นฐานของปิกอัพ วีโก้
ค่ะ
แต่เอาตัวถังเนี่ยเป็นตัวถังแบบ เอ็ม พี วี
อืม
Honda เอ่อ Toyota Innova ตัวนี้ก็ราคาที่ราคาตัวนี้นี่อยู่ที่ แปดแสนกว่านะฮะจบที่ล้านนิดๆแต่ตัวขายหลักก็อยู่ที่ เก้าแสน ตัว เก้าแสน ตัวตัว Innova แต่ถ้าใครชอบตัวเล็กลงมาของ Toyota เนี่ย Toyota Avanza สามที่นั่งเหมือนกันแต่ตัวนี้จะคล้ายๆกับ เอส ยู วี หน่อย
ค่ะ
จะเป็นคล้ายๆ เอส ยู วี แต่จริงๆก็ใช้ไงถ้าเกิด Honda เขาจัดกลุ่มรถคู่แข่งฟรีดเขาเนี่ย Avanza ก็อยู่ในกลุ่มกลุ่มคู่แข่งเขาเหมือนกันตามตารางที่เขาส่งยอดขายให้เนี่ยเขาจะแยกเป็นกลุ่ม
อืม อืม
segment ของเขาเนี่ย
ค่ะ
Avanza ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกับฟรีดก็ตัวนี้ก็รถเล็กไซส์ก็ใกล้เคียงกับฟรีด
ค่ะ
เล็กกว่านิดนึงสามแถวเจ็ดที่นั่งเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อยซีซีหนึ่งร้อยแรงม้าแรงบิดหนึ่งร้อยสามสิบสามนิวตันเมตรที่ สี่พันสี่ร้อย รอบราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน สูงสุด หกแสนเเก้าหมื่นเก้าพัน
ค่ะ
ราคาย่อมเยามาอีก ถูกลงไปอีก ถ้าใครมีกำลังซื้อขนาดนี้ก็ลงมาที่ Avanza
เอาไว้ซ่าค่ะ
แต่มีตัวหนึ่งก็ตัว Suzuki เอ พี วี ตัวนี้ก็เป็นมินิแวนเครื่องยนต์
ค่ะ
พันหกร้อย เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นกลุ่มคู่แข่งกลุ่มนี้นะ
อืม
ราคาอยู่ที่ ประมาณ ห้าแสน สูงสุดประมาณ เจ็ดแสน ต้นๆ
ค่ะ
เป็น เจ็ด ที่นั่งเหมือนกัน เก้าสิบสอง แรงม้า
ค่ะ
แรงบิด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ที่ สี่พันห้าร้อย รอบ อันนี้เป็น Suzuki เอพีวี อยู่ในกลุ่มนี้
ซูซูกิ
อันนี้คือ
ค่ะ
ในกลุ่มรถอเนกประสงค์ต่ำกว่าล้าน
เทียบ
ว่างั้นเถอะใครใครชอบใหญ่หน่อยก็
อ่าเทียบราคา ค่ะ
Exora กับ Innova
ค่ะ
อันนี้พวกนี้ต่ำกว่าล้านทั้งนั้น แล้วแถมเครื่องยนต์ใหม่ของโปรตอนโฉมใหม่ก็สวยขึ้น เครื่องยนต์แรงขึ้น
ค่ะ
แต่ถ้าใครชอบแบรนด์เนมสบายใจขายต่อได้อะไรหาง่ายก็โตต้าอินโนวาแต่ถ้าใครชอบ
ค่ะ โตโยต้าอินโนวา
ดูดีดูหรูหรา แต่ว่ารถเป็นมินิแวนเล็กๆก็ตัวฟรีด
ฮุนไดไหม เอาตัวฟรีดอ่ะ
เพราะราคาน่าสนใจตอนนี้ราคาน่าสนใจ
ฮอนด้าฟรีด ราคาเหลือเก้ากว่าละแล้วเปิดมาเป็นว่าสไลด์
อ่า ใช่บานสไลด์เหมือนรถหรูราคาสองสาม
เออเดี๋ยวสวยนะ
ล้านเลย
เออ
ฮะ
เออเออเขาท่านะเขาท่า
คันนี้ หรือถ้าจะเอาถูกกว่านั้นก็ต้องลงมาที่ Suzuki เอ พี วี
ค่ะ
อ่าหรือไม่ก็ Avanza
อืม
ตัวนี้มีให้เลือก
นะคะ
ครับผม
อ่ะ
อ่ะอันนี้คือ ข่าวข่าว
ของเรื่องราวที่นำมาฝาก
ครับ
กันนะคะกับ
เบรกหน้า
เบรกหน้าเดี๋ยวจะกลับมา
เอา
พร้อมกับปิกอัพติดแก๊สรวมไปถึงยนตกรรมรักโลกรถไฟฟ้าด้วยนะคะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าสักครู่ค่ะ
ใช่ ครับ ครับ